สวัสดีครับผม อยู่กับบรรยากาศวันหยุดนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องทุกคนนะครับ มาเบิงสวนครัวเฮานะครับนี่ครับ ผักสวนครัวนะครับ ก็จะมีพริกนะครับ ผมนี่นะครับเออจะมีพริกขาวนะครับ แล้วก็พริกนี่นะครับ ที่ซื้อมาจากช็อปนะครับ ผมเอามาตำบักฮงตำบักฮงแล้วก็ตำมะละกอนะครับตำมะละกอนะครับ ผมแล้วก็เอาส่วนที่เหลือนะครับ ที่เราไม่ได้กินแล้วนะครับ เป็นเมล็ดเป็นอะไรนะครับ ก็มาเทลงขี้ดินนะครับ ครับมาเทลงดินไว้นะครับ ก็ขึ้นมาแบบนี้แหละครับนี่สวยๆเลยนะครับนี่ครับ ลูกเขาสวยมากเลยนะครับดูครับแต่แก่ไม่ทันนะครับ ผมนี่ จะออกแดงๆกว่านี้นะครับเผ็ดมากเลยนะครับรุ่นนี้เผ็ดอีหลีนะครับเด้อนี่ครับไผ่สวยนะครับ ผม อันนี้ก็เป็นต้นคานะครับเด้อต้นข่านะครับยางงามนะครับ คนเก่าคนแก่คนปลูกไว้นะครับ ผมเงางามครับหอมดีนะครับข่าครับ ผมข่าใหญ่นี่ก็จะเป็นพริกครับผมพริกขาวนะครับใกล้จะแก่แล้วใหญ่ไว้ครับนี่ก็เป็นสะระแหน่นะครับสะระแหน่ในสวนนี่แหละครับ ผมเพิ่นเหมือนโอเอามาเหน็บไว้นะครับมาเหน็บไว้มันก็เลยขึ้นนะครับสะระแหน่แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นมะระนะครับมะระขี้นกบ้านเฮาแหละครับกำลังขึ้นนะครับ สวนข้างทางนะครับ ผมสวนข้างห้องผมนี่แหละ เป็นสวนข้างห้องนะครับเฮ็ดไว้นะครับไว้แต่กินไว้แต่อยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นหมากอื้อนะครับ ผมฟักทองนะครับ ฟักทอง อันนี้ก็จะเป็นต้นในเศรษฐีเลือดนอกนะครับ ผม ยังไม่มีน้ำเลยเอาน้ำมาใส่ให้เราก่อนครับผมผมก็จะมีต้นบักฮุ่งอยู่สองต้นนะครับ นี่ครับต้นนี้ใกล้ไปแล้วครับ ผมนี่เน่าแล้วครับโคนนี่เน่าแล้วครับนี่น่าจะไปแล้วครับนี่จะตายแล้วนะครับและต้นนี้ครับดกแซบครับนี่หน่วยแซบนะครับครับ ทำอะไรตากรองเท้า นึกว่าฝนตก เขาเล่นน้ำเมื่อวานนะนึกว่าฝนตก เออ มะเขือพวงนี่ สองต้นนี่ตายเลยนี่ แต่ก่อนสูงท่วมหัวนะลูกเต็มต้นเลย วันนี้เขาไม่ทำงานกันเลย ว่าจะกรอกน้ำสักหน่อย ฮะ ไม่ตัวนี้เปิดไม่ได้มันติดท่อ เราก็เปิดตรงนี้ ครับมาเบิ่งต้นมะฮุ่งอีกนะครับผมนี่ครับ อันนี้ก็ได้มาจากการตอนนะครับผมต้นมะฮุ่งตัวนี้ครับนี่งานนี้ก็เพาะเป็นตอนแล้วนะครับ กิ่งนี้นะครับเพาะตอนแล้วนะครับผมนี่ ถ้าตอนไปก็ได้หมากแล้วนะครับท่านติดนะครับ หมากงามครับแซ่บครับต้นนี้ครับ แต่ว่าต้นนี้ขมนะครับผมนี่ต้นนี้จะขมมาก ขมแต่ก็กินที่เขาแล้วครับบ่มีเนาะ นี่ครับลักษณะครับต้นนี้งานนี้ก็เพาะตอนนะครับ อยู่นี่ก็มีสองต้นนะครับ สองต้นน้อยๆครับกำลังขึ้นครับ อยู่กับต้นพริกนี่แหละครับ จะได้ตัด ใบข้าวนะครับผมว่าใบข้าวนี่มาปลูกต้นพริกนะครับ ครับผมพามาเบิ่งบักม่วงนะครับบักม่วงเข่าลงแพ็กนะครับลองดูครับหน่วยบักม่วงครับ แสงอาจจะบ่พอนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ในหม่องมืดนะครับ ในมุมมืดครับเพิ่นเอามาส่งนะครับผมโอ้บักม่วง เกือบสองโลนะครับนี่ อยู่ข้างนอกโลละสิบเช็คนะครับ ครับ จังหน่อยมันจะแซ่บครับ มันได้ได้ไปกินดีพี่น้องเอ้ย ม่วงครับส่งตรงมาจากสวนเลยนะครับนี่แข็งๆครับ ผมว่าจะเอาหน่วยแข็งไปกินครับผมเบาหน่วย เหลวเนาะ โอ้คนเดียวมาป่ากิน <laughs> มาคักวันนี้ เอาหน่วยวันนี้นะครับไปกินครับ นี่ครับ แถบม่วงทั้งนั้นเลยนะครับบักม่วงมาใหม่ครับ แมงโก้ครับแมงโก้ครับมาใหม่เลยครับ มื้อนี้วันหยุดนะครับ วันเสาร์ครับผม เลยพาพี่พาน้องนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของโรงแพ็คนะครับโรงแพ็คผลไม้แช่แข็งนะครับผม นี่ก็คือพาเลทดอกม่วงนะครับ ที่เพิ่นเตรียมไว้จะเอาไปแช่แข็งนะครับผม แช่แข็งแล้วก็เอามาสับนะครับ สับยัดถุงขายเป็นกิโลนะครับผมนี่ดอกม่วงนะครับนี่กำลังสุกครับ ใส่ได้เลยนะครับ เอามาบ่มเอาครับ ส่วนนี้เป็นมะม่วงตกเกล็ดนะครับผม สิราคาบ่สูงปานใดครับ